สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fit Food Travel Money นะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกครั้งนะครับวิวนะครับ วันนี้ทุกคนก็ได้เห็นปกคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะมาจัด 5 อันดับนักกีฬา A-Math ที่เก่งที่สุดในรุ่นม.ปลายนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวส่วนหนึ่งนะครับ ก็การจัดอันดับนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว และอ้างอิงเกณฑ์การแข่งขันภายในกรุงเทพมหานครนะครับ ถ้าการจัดอันดับนี้ไม่ตรงใจใครทางผู้จัดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย พร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลย อันดับที่ 5 นะครับ เยาวชน ดีเด่น กรุงเทพมหานคร กฤติน ศรีสันติสุข หรือรู้จักกันในนาม น้องเบนโตะ พ่อหนุ่มมากความสามารถด้วยการแก้เกมที่หลากหลายรูปแบบ และยังเป็นเด็กในสังกัดมือหนึ่งของประเทศไทยอีกด้วย ถ้าไม่พูดถึงคงไม่ได้หรอกครับ ด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดัน ร้อนแรง เก็บผลงานมากมายหลายสนาม และการย้ายขึ้นมาเล่นในรุ่นประชาชนเพื่อหาประสบการณ์ และเจ้าตัวรักษาสถิติได้ดีเลยก็ว่าได้ ด้วยเทคนิคที่เหนือชั้น การตัดสินใจที่เฉียบคม คงไม่พ้น น้องเบนโตะ แห่งโคเซนต์ มจธ หรือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ ด้วยประสบการณ์ที่เจอกัน น้องเขาเป็นคนที่วางแผนดี เล่นละเอียด และเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองในรุ่นม.ปลายนะครับ คนนี้ก็ประมาทไม่ได้เลยนะ อันดับที่ 4 เสือร้ายนวมินทร์ ธราชูทิศ กรุงเทพมหานคร ชายหนุ่มมากประสบการณ์ ลงแข่งขันทั่วอาณาจักรไทย ด้วยผลงานที่โดดเด่นและน่าจับตามอง เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่บริหารเบี้ย จัดการเบี้ยได้ดี ประสบการณ์การแข่งขันสูง ได้รับรางวัลมากมาย ชายหนุ่ม นวมินทร์ ธราชูทิศ กรุงเทพมหานคร ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ทำคะแนนสนามรวมได้ค่อนข้างที่จะดี และได้เข้าชิงมากมายหลายสนาม ซึ่งเป็นคนที่เล่นละเอียด แล้วก็รายการของ EduPoint นะครับ ก็เคยได้เข้าชิง เคยขึ้นไลฟ์สดนะครับ ก็คนนี้ก็ประมาทไม่ได้เลย ซึ่งผลงานเขาก็เห็นได้ชัดอยู่แล้วว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากมายพอสมควรเลย ซึ่งก็เป็นคนที่น่าจับตามองอีกหนึ่งคนในรุ่นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ อันดับที่ 3 หนุ่มน้อยสลาวุธ โปสุวรรณ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ หนุ่มน้อยสุดแกร่งจากแดนอีสาน สุดยอดนักต่อสมการทางด้านคณิตศาสตร์ ไม่พูดถึงคงไม่ได้ ด้วยผลงานในโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เขาเป็นอีกหนึ่งคน และอีกหนึ่งผู้เล่นที่สามารถรักษาสถิติของตัวเองได้ดีตลอดมา และได้รับโอกาสในการแข่งขันที่กรุงเทพมหานคร หรือรายการกลางปี ประจำปี 2567 และเจ้าตัวได้พิสูจน์ฝีมือของตนเองแล้วว่า คู่ควรกับอันดับที่ 3 ในรุ่นมัธยมศึกษาตอนปลาย ด้วยคะแนนสนามที่ทำได้จาก 4 สนามทำไปถึง 351 คะแนน คนนี้จากจระเข้หิน สังฆกิจวิทยานะครับ จากจังหวัดโคราช ซึ่งแดนอีสานก็คงรู้ดี ว่าพ่อหนุ่มคนนี้ ผลงานเขาโดดเด่นในภาคอีสานมาก และเป็นโรงเรียนที่ขึ้นชื่อในเรื่องปั้นเด็กส่งทีมชาติ ซึ่งหลายๆคนที่ติดทีมชาติก็มาจากโรงเรียนนี้ บอกเลยว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่น่ากลัวมาก เรียกว่ามาแต่ละงานมาเป็น 10 20 30 40 ก็ว่าได้ มาเยอะจริงๆ นอกจากจะวงการ A-Math Crossword คำคม เขายังเก็บอย่างอื่นอีกด้วย ซึ่งเขาก็ได้ปั้นเด็กมาเกือบทุกรุ่น และผลงาน crossword คำคมเขาก็โดดเด่นไม่แพ้กัน ซึ่ง A-Math เขาก็เด่น อันดับที่ 2 สาวสวยมากความสามารถ มีผู้หญิงมาแล้วนะครับ สนามนี้ไม่น่าเชื่อนะ น้อยมากที่จะเห็นผู้หญิงขึ้นมา แต่ด้วยทำผลงาน 4 สนามได้เกินคาด น้องเพลง จากโรงเรียนบ้านบึงอุตสาหกรรมนุเคราะห์ จังหวัดชลบุรี ด้วยการเล่นที่ดุดัน ทำคะแนนรายการ 4 สนามไปถึง 403 คะแนน ชัดเจนแล้วว่าสาวสวยจากบ้านบึงไม่ได้มาเล่นๆ ด้วยการซ้อมหนักและทางโรงเรียนบ้านบึงอุตสาหกรรมนุเคราะห์เลยสนับสนุนเธอ และเธอสามารถทำผลงานโดดเด่นจนเป็นที่น่าจับตามองของหลายๆโรงเรียนในกรุงเทพมหานคร นั่นทำให้เห็นแล้วว่าเธอเหมาะสมกับอันดับที่ 2 ของรุ่นมัธยมศึกษาตอนปลาย ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ไม่เคยเห็นโรงเรียนบ้านบึงส่งผู้หญิงแล้วขึ้นมาถึงขั้นนี้นะ ก็จากการ ดูประวัติเบื้องต้นนะครับ เป็น นักเรียนจาก โรงเรียนบ้านบึงห้องจิบ ก็ ปีนี้โชว์ผลงานได้โดดเด่นเลยทีเดียว ซึ่งแข่งไปทั้งหมด 4 สนามทำคะแนนไปแล้ว 403 คะแนน เฉลี่ยแล้วตกสนามละ 100 คะแนน ซึ่ง เทียบ กับอันดับที่ 1 ที่ได้มา 100 คะแนนแล้วบวก คะแนนจากกระดานอีกนะครับ ก็ คนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเก่งเลยทีเดียวนะ อันดับที่ 1 พ่อหนุ่มสุดหล่อ สุดแกร่ง สุดอันตราย คงหนีไม่พ้นคนนี้จริงๆครับ น้องเต๋าธนาวุฒิ ในวงการ A-Math ทุกคนอาจจะรู้จักกันเป็นอย่างดี น้องใหม่ไฟแรงจากชลบุรี โรงเรียน บ้านบึง อุตสาหกรรมนุเคราะห์ เป็นอีกคนหนึ่งที่ส่งมาจากบ้านบึงนะครับ โอ้โห เขาจะส่งมาเอาถ้วยทั้งสองคนเลยไหมเนี่ย สถิติที่น่ากลัวในปีนี้ เรียกได้ว่าไม่มีใครอยากเจอครับ ด้วยผลงานส่วนตัวที่แข่งไปทั้งหมด 9 สนาม คว้ารางวัล รองชนะเลิศไป 2 รางวัลครับ จาก 9 สนามคว้าไป 2 โดยสถิติทั่วไปก็คือเข้าชิงก็ค่อนข้างที่จะยากแล้วนะครับ แต่ น้องเต๋าธนาวุฒิยังไม่พอครับ คว้าแชมป์ไปอีก 7 สนาม เวอร์เกิน เวอร์เกิน เรียกได้ว่าเก่งเกิน เวอร์เกิน คงหนีไม่พ้นคนนี้จริงๆครับ สถิติเจ้าตัวแข่ง 4 สนามล่าสุด คว้าแชมป์ทั้ง 4 สนาม ซึ่ง 3 สนามก็คิดว่ายากแล้ว คนนี้ทำไปถึง 4 สนามติด ซึ่งไม่มีใครจะสู้ได้แล้วครับ เรียกได้ว่า หลังจากที่ได้แชมป์มา ก็มีข่าวหลุดออกมานะครับว่า เจ้าตัว ได้ไปขอ IG สาวม.เกษตรอีกด้วยนะ ร้ายจริงๆน้องผม เบื้องต้นเจ้าตัวปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา อ้างธีรศักดิ์ฝากมาขอ ธีรศักดิ์ก็คือคนที่ได้อันดับที่ 4 ชนะการแข่งขันแล้วไง อยากชนะใจเธอ หวานเจี๊ยบ จบไปอีกครั้งกับการแข่งขันสุดดุเดือด แม้เกมจะจบลง แต่ความน่ารักของสาวเกษตรยังไม่หมดไป หวานเจี๊ยบ รอบนี้เป็นคราวของแชมป์ ชื่อดังในรุ่นมัธยมศึกษาตอนปลายที่ต้องหวั่นไหวให้กับสาวม.เกษตรอีกครั้ง เรียกได้ว่าเป็นความน่ารักอีกเรื่องหนึ่งของการแข่งขันที่เอามาฝากกันครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการจัดอันดับนะครับ ใครชื่นชอบคนไหนหรือว่าใครติดตามผลงานคนไหนอยู่ก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ หรือว่าความคิดเห็นของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน เป็นยังไงครับ ลองคอมเมนต์ให้ดูหน่อยว่าสำหรับรุ่นม.ปลายแล้วอ่ะ ทุกคนคิดว่าใครเก่งสุด แต่ว่าเราจะบอกก่อนนะคะว่าสนามนี้เราอ้างอิงมาจากสนามกรุงเทพมหานครเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งโซนภาคเหนือก็มีคนเก่งครับ เราอาจจะยังไม่ได้เอามารวมนะครับ ก็ภายในปีนี้ขอใช้เกณฑ์ของกลางปีตัดสินไปก่อนนะครับสำหรับใครที่คิดว่าโซนของตัวเองมีคนที่เก่งกว่าโซนนี้ พิมพ์มาได้เลยครับ ใส่มาได้เลย เราพร้อมรับฟังเสมอสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย